สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 28 เมษายน 2564 นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้เรามองว่าน่าจะคล้ายๆเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือมีความผันผวนอยู่ในกรอบยังคงซึมๆนะคะ ไม่น่าจะคืบหน้าไปไหนได้ไกลมากนะคะ เพราะว่าคิดว่าปัจจัยกดดัน หลักๆของตลาดยังคงอยู่ที่การแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 ในประเทศนะคะ ซึ่ง ยอดจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังอยู่ในระดับ 2,000 อัพนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เร่งตัวขึ้นเป็น Double Digit นะคะ หลายวันติดต่อกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่น่าวางใจ คิดว่ายังไม่มี catalyst ที่เป็นบวกที่แรงๆมากๆนะคะ เข้ามาผลักดันตลาดให้ขึ้นไปอย่างโดดเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดอาจจะยังคงไม่กล้าขยับไปไหนไกล ยังคงอยู่ในลักษณะซึมๆในกรอบเดิมนะคะ 1550 1570 เป็นกรอบที่เราวางไว้นะคะสำหรับวันนี้ ส่วน ตัวปัจจัยที่น่าติดตามนะคะ คงไปมองหาจากปัจจัยข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างในก็คงจะมีอยู่สถานการณ์เดียวที่ยังต้องติดตามใกล้ชิดอยู่นะคะ ดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ส่วนปัจจัยข้างนอกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะ จับตาดูเรื่องของ ผลการประชุมของ FOMC ของเฟดนะคะ ซึ่งประชุม 2 วัน 27-28 นะคะ กว่าเราจะทราบผลก็จะเป็นดึกๆของคืนวันนี้ข้ามไปวันพฤหัสนะคะ ก็คิดว่าเรื่องการประชุมของเฟดในรอบนี้น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนะคะ แล้วก็ ในส่วนของวงเงินการซื้อพันธบัตรก็น่าจะยังคงเดิมอยู่ แต่ที่น่าจับตาก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดนะคะ ต่อภาพรวมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ในสหรัฐเนี่ยถือว่าดีขึ้นค่อนข้างที่จะมากแล้วนะคะ ก็เริ่มมีการผ่อนคลายให้ประชาชนออกมาใช้ชีวิตได้เป็นเกือบปกติมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดณตอนนี้เนี่ยกลุ่มประชาชนที่ฉีดวัคซีนแล้วครบ2โดสเนี่ยเขาสามารถปล่อยให้ออกมาออกกำลังกายนอกบ้านได้ให้มีการจับกลุ่มรวมตัวกัน gather รวมกันได้แบบโดยไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้ในกลุ่มเล็กๆแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในเชิงบวกที่เกิดขึ้นของสถานการณ์โควิดที่สหรัฐ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศมหาอำนาจประเทศขนาดใหญ่นะคะ ก็ทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วก็มีผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นในการฟื้นตัวของเขาแน่นอนที่สุดว่าจะเป็นข่าวในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องติดตามในเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินของเฟดเพิ่มเติมนอกจากเรื่องของการคาดการณ์การเติบโตทางด้านการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐแล้วนะคะ ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเฟดมีแผนการ ที่อาจจะพอหินให้ตลาดทราบบ้างได้ไหมว่าเขาจะดำเนินการตอน เรื่องของนโยบายทางด้านการเงินอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในตอนนี้ หรือว่าจะหยุดเอาไว้หรือว่ามีการส่งสัญญาณว่า น่าจะดีขึ้นจนสามารถที่จะเลิกผ่อนคลายได้ในช่วงไหน อันนี้คือสิ่งที่ตลาดน่าจะจับตา สัญญาณจากประธานเฟดอยู่นะคะในการประชุมรอบนี้ ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยออกแนวซึมๆ ไปไหนไม่ได้ไกลนะคะไม่ค่อยกล้าขยับเนี่ยการ trading หุ้นในช่วงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะต้องเลือก หุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะตัวเป็นหลักนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของผลประกอบการนะคะที่เมื่อวานเราก็เลือกไปเราเลือกไปหลายวันแล้วนะคะสำหรับ earning play วันนี้เราเลือกมาอีก 2 ตัวนะคะเป็นหุ้นที่มองมีปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยหนุนนะคะด้วยจากสถานการณ์นะคะตัวแรกเป็นสมบูรณ์ Advanced Technology นะคะก็มีเรื่องของการประกาศตัวเลขยอด ส่งออกยอดผลิตนะคะของตัวรถยนต์เนี่ย ก็ออกมาค่อนข้างดีสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะก็สำหรับยอดส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปเนี่ยขยายตัวถึง 16.38% year on year นะคะสูงสุดในรอบ 24 เดือนทีเดียวนะคะส่วนยอดขายในประเทศก็เติบโตประมาณ 25.47% นะคะในด้านการผลิตรถยนต์เองก็เติบโตได้ 10.7% ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีส่วนช่วยผลักดันตัว ผลประกอบการของสมบูรณ์ Advanced Technology ได้นะคะกำไรไตรมาสที่1เนี่ยเราคาดน่าจะเติบโต year on year นะคะประมาณ 17.1% นะคะแตะประมาณ226ล้านบาทนะคะเพราะว่าได้แรงหนุนจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 5% นะคะแล้วก็สามารถคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยูเรทก็สูงขึ้นด้วยทำให้ตัว gross profit margin เนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า มีปัจจัยในเรื่องของการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์เข้ามาช่วยหนุนค่อนข้างดีนะคะก็เลือกสมบูรณ์ Advanced Technology เข้ามาสำหรับการเทรดนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวที่2สำหรับ Pick of the Day วันนี้ก็คือตัว JMT นะคะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากตัวสถานการณ์โควิด -19 นะคะเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยก็น่าจะทำให้มีผลกระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะให้ความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยลดน้อยลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบวกต่อตัว JMT ที่จะสามารถซื้อหนี้ได้ในราคาที่ลดลงนะคะเพราะว่าหนี้ NPL น่าจะออกมามากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยหนุนนะคะในเรื่องของ NPL ล็อตใหญ่ที่จะมีออกมาให้ประมูลกันได้นะคะก็คือในเรื่องของการที่ Citi เนี่ยออกมาประกาศที่จะมีแผนที่จะเลิกทำธุรกิจในภูมิภาคนะคะรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยการเลิกกิจการเลิกธุรกิจของเขาในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนให้ JMT มีโอกาสจะเข้าไปเลือกประมูลตัว NPL ล็อตใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ถือว่ามีปัจจัยเสริมเข้ามาหนุนเฉพาะตัวนะคะก็เลยเลือก JMT เข้ามาให้เทรดด้วยในวันนี้นะคะส่วน Technical Pick นะคะหุ้น3ตัวของเรานะคะเราเลือก DTAC Top Thai Oil แล้วก็ตัว TU ค่ะ
ค่ะเมื่อวานก็มีประกาศงบนะคะตัวเดลต้านะคะต้องบอกว่ากำไรที่ออกมาเนี่ยก็ต้องต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะโดยที่หลักๆเนี่ยตัวมาจาก2ปัจจัยหลักก็คือในเรื่องของยอดขายที่ต่ำกว่าคาดแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าที่คาดไว้นะคะ แม้ว่าหากมาดูในเรื่องของยอดขายเนี่ยถ้าเทียบกับ year on year และ quarter on quarter เนี่ยเพิ่ม 55% นะคะแล้วก็ 6% นะคะ QQ นะคะ อยู่ที่625ล้านเหรียญนะคะแต่ต้องบอกว่าไอ้ตัวเลข เพิ่ม 6% เนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่ไกดแดนที่ทาง บริษัทเคยให้ไว้นะคะแต่หลักๆเนี่ยต้องยอมรับว่าการเพิ่มขึ้นของยอดขายเนี่ยก็ยังมาจากตัวกลุ่มที่เป็น Power ใน EV นะคะแล้วก็ Data Center Networking แล้วก็ Storage นะคะแต่ไตรมาสนี้เนี่ย Margin เนี่ยเหลือเพียง 21.6 นะคะจาก 23.2% นะคะใน 4Q63 นะคะเนื่องจากว่าในเรื่องของตัวส่วนผสมในเรื่องของ Product Mix ในนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการหันมาใช้ตัวการขนส่งทางเครื่องบินแทนทางเรือนะคะจากปัญหาเรื่องคอนเทนเนอร์ด้วยนะคะก็ทำให้ตัว Margin อ่อนลงไปด้วยนะคะแล้วก็ในประเด็นหนึ่งก็ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่เพิ่มขึ้นถึง 32% year on year แล้วก็ 11% QQ นะคะตามค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 14.5% ของยอดขายเลยนะคะ กำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยอยู่ที่เพียง 1,505 ล้านบาทนะคะแต่ว่ามีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามา251ล้านบาทนะคะก็เลยทำให้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ 1.8 พันล้านนะคะ แม้กำไรใน 1Q64 เนี่ยจะต่ำกว่าคาดนะคะแต่ต้องบอกว่าคิดเป็นประมาณสัก 20% ของประมาณการทั้งปีนะคะแล้วก็แนวโน้มช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็ยังมองว่าปัจจัยบวกในเรื่องของอุปสงค์ที่แข็งแกร่งนะโดยเฉพาะในเรื่องของ EV เนี่ยทำให้ทางฝ่ายยังคงประมาณการไว้ดังเดิมนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าแพงเกินไปนะคะยังคงคำแนะนำขายนะคะราคาพื้นฐาน245บาทค่ะ
ค่ะ Home Pro ก็เป็นอีกตัวที่ประกาศงบนะคะเมื่อวานก็กำไรไตรมาสแรกเนี่ยก็คือฟื้นตัว year on year ตามคาดนะคะโดยที่โตขึ้นมา 7.6% หลักๆที่โตขึ้นมาก็มาจากเรื่อง สาขา ที่ ทำยอดขายได้ดีแล้วก็ยอดขายออนไลน์ที่ยังเติบโตได้แม้ในไตรมาสแรกมีเจอเรื่องปิดสาขาไป3แห่งชั่วคราวจากเรื่องผลกระทบของการระบาดโควิดรอบที่2นะคะแต่ว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยกระทบยอดขายไม่ถึง 1% ทางด้าน gross profit margin เนี่ยทรงตัวได้ที่ 25.7% นะคะแล้วก็ SG&A ยังคุมได้ดีเทียบ Q on Q กำไรก็ลดลงไป 12% เนื่องจากไตรมาส 4 เนี่ยเป็นไตรมาสที่เป็น High Season เรามองการระบาดรอบ 3 ช่วงต้น เมษาเนี่ยมันเป็นวงกว้างกว่าใน 2 รอบแรกแล้วก็น่ากังวลจากจำนวนผู้ติดที่สูงทำให้มอง เห็นผลกระทบทางลบออกมาในแง่การออกไปจับจ่ายใช้สอยของ ประชาชนตามห้างนะคะ โดยแม้มองว่ายอดขายออนไลน์เนี่ยยังโตได้ดี จากการกลับมา work from home แล้วก็อากาศที่ร้อนทำให้มีความต้องการสินค้าเช่นพวกแอร์และพัดลมอะไร แต่ว่ามองหน้าก็ยังไม่สามารถช่วยได้มาก จากสัดส่วนออนไลน์เนี่ยที่ยังไม่สูงถ้าเทียบกับตัวออฟไลน์นะคะทำให้ถ้ามองไปเนี่ยกำไรไตรมาส 2 มีโอกาสปรับลดลง Q on Q แต่ถ้าเทียบ year on year ก็ดีขึ้น เพราะว่า ในไตรมาส 2 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดจากผลของการล็อกดาวน์ก็เลยได้ประโยชน์จากเรื่อง low base effect นะคะไงก็ตามเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมี analyst meeting อีกที ซึ่งเราคงจะได้วิวของผู้บริหาร ถึงไตรมาส 2 นะคะ ปัจจุบันกำไร 1Q ที่ออกมาเนี่ยเทียบเท่า 22% ของประมาณการกำไรทั้งปี 64 ของเราที่ 6,250 ล้านบาท เราก็ยังคงกำไรและราคาพื้นฐานอยู่ที่ 17.40 คงคำแนะนำซื้อนะคะ
AEON นะครับรายงานกำไรไตรมาส 4 ปี 64 นะครับอยู่ที่ 1,100 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 7.2% year on year แล้วก็ 6.6% Q on Q จากการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับถึงแม้ว่ารายได้ดอกเบี้ยจะลดลงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยก็ตามนะครับ ในส่วนกำไรของปี 64 นะครับมีกำไรอยู่ที่ 3,700 ล้านนะครับลดลง 7.2% year on year นะครับจากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลง ซึ่งเป็นผลจากการหดตัวของสินเชื่อนะครับและการปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ยังมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ย้อนนะครับประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังนะครับอีก 2.65 บาท ต่อหุ้นนะครับหลังจากจ่ายระหว่างกาลไปแล้ว 1.85 บาทนะครับ โดยจะขึ้น XD วันที่ 12 พฤษภาคมแล้วก็จ่ายวันที่ 20 พฤษภาคมนะครับ จากการตั้งสำรองที่คาดว่าจะน้อยกว่าที่คาดไว้เดิมนะครับทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรปี 65 ของ AEON นะครับขึ้นเป็น 4,100 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 10.4% year on year ปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น 269 บาทนะครับมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นนะครับ จึงปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะครับสำหรับ AEON
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ preview งบนะคะ ก็คาดกำไรไตรมาส 1 ของ EKH นะคะ จะเติบโตอยู่ที่ 136.4% year on year นะคะ แต่ว่าเทียบ Q on Q คาดจะยังคงลดลงอยู่ที่ 41.5% นะคะ โดยแม้ว่าตัวรายได้นะคะ จะปรับตัวดีขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ หลักๆก็ได้แรงหนุนจากตัวรายได้ตรวจโควิดนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนมกราแล้วก็ปลายกุมภาที่ผ่านมานะคะ โดยจากการให้บริการตรวจที่โรงพยาบาลเอง แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ที่ค้นหาเชิงรุกนะคะ ซึ่งจะมาช่วยหนุนตัวรายได้เงินสด แล้วก็ลูกค้าจีน IVF ที่ชะลอลงนะคะ แต่ว่าการตรวจดังกล่าวนะคะ ก็มี margin ไม่มากนะคะหากเทียบกับตัวรายได้หลักของโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งคาดจะส่งผลให้ตัว Gross Profit Margin นะคะ ลดลงนะคะ เหลือที่ 10.4% นะคะแม้ว่าปรับตัวดีขึ้นจากปีก่อนนะคะแต่ลดลงจากไตรมาส 4 นะคะ แต่ว่ายังคุมSG&A ได้ค่อนข้างดีนะคะ ทั้งนี้นับตั้งแต่การระบาดระลอก 3 นะคะก็มีจำนวนเคสตรวจเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะโดยมากกว่า 3,000 รายนะคะแล้วก็มีรายได้จากการรักษาผู้ติดเชื้อดังกล่าวนะคะซึ่ง U rate ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเกินนะคะเกิน 100% นะคะจากเตียงรักษาประมาณ 82 เตียงนะคะทางนี้ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรปี 64 ขึ้นนะคะเป็น 135 ล้านบาทเติบโต 43.1% นะคะแนะนำทยอยซื้อนะคะราคาพื้นฐานของปี 65 ให้ไว้ที่ 7 บาท
ต่อไปก็เป็นตัว RS นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 1 จะลดลงประมาณ 28% year on year แต่ถ้าหากเทียบ Q on Q ก็จะโตสัก 31% นะครับกำไรมาอยู่ที่ 134 ล้านนะครับรายได้เนี่ยโตเล็กน้อยนะครับประมาณสักเกือบ 4% เมื่อเทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ 1,120 ล้านนะครับ การเติบโตเนี่ยก็มาจากตัว RS Mall นะครับที่คาดว่าจะเติบโต 37% นะครับเข้ามาช่วยชดเชยรายได้จากสื่อแล้วก็เพลงที่ลดลงนะครับเพราะในปีก่อนเนี่ยมีการขายลิขสิทธิ์นะครับออกไป 90 ล้านแต่ในปีนี้ลดลงเหลือ 50 ล้านนะครับซึ่งเป็นส่วนที่มีต้นทุนที่ต่ำมากนะครับต้นทุนแล้วก็ SG&A คาดจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 13.2 และ 12.7% อันนี้ก็จากการขยายงานของตัว RS Mall เป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ การผลิตรายการใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบ Q on Q นะครับที่ปรับตัวขึ้นประมาณสัก 31% เนี่ยนะครับหลักๆก็เป็นในเรื่องของไตรมาสสุดท้ายก็จะเป็นไตรมาสที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าไตรมาสอื่นๆนะฮะจากค่าผลตอบแทนพนักงานแล้วก็การตั้งด้อยค่าต่างๆนะครับสำหรับในไตรมาส 2นะครับก็มองแนวโน้ม น่าจะดีขึ้นแล้วก็มีอัตราเร่งมากขึ้นนะฮะเพราะว่าจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ Collagen Well U แล้วก็ตัว Functional Drink นะฮะคามูซีนะครับที่เปิดตัวไปนะครับแล้วก็เป็นตัวที่บริษัทมีความหวังว่าจะมีรายได้ที่ค่อนข้างสูงนะฮะอีกทั้งก็จะมีการทยอยออก Product ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีการออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกัญชากัญชงนะฮะซึ่งในปีนี้เนี่ยก็จะมีแผนอยู่ทั้งหมด 8 SKU แต่อย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์จากกัญชาเนี่ยก็ยังต้องรอกฎหมายลูกนะครับอยู่นะครับ ในขณะที่แผนการทำ M&A นะครับไม่ว่าจะเป็น JV หรือ M&A เนี่ยในปีนี้นะครับจะมี 1-2 ดีลนะฮะหากสำเร็จเนี่ยน่าจะเข้ามาต่อยอดในธุรกิจเดิมแล้วก็ทำให้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาได้ด้วยนะครับและยังคงคาดการณ์ปีนี้นะครับที่790 ล้านนะครับแต่มองแนวโน้มในระยะยาวเป็นบวกมากขึ้นนะฮะหลังจาก ตัว RS Mall เนี่ยยังสามารถเติบโตได้ Q on Q ด้วยนะครับแล้วก็ปรับราคาพื้นฐานเป็น 30 บาทนะครับแล้วก็ยังมีปัจจัยบวกจากการ JV แล้วก็ M&A อยู่อีกในข้างหน้านะครับก็ปรับคำแนะนำขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยให้ขายนะครับมาเป็นซื้อนะฮะสำหรับตัว RS นะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวศุภาลัยนะครับ ก็จะมี คาดการณ์ผลประกอบการงบนะครับ ก็เราก็มอง ใน quarter 2เนี่ยครับเราก็คิดว่ายอดโอนจะอยู่ที่ทรงสักประมาณ 3,700 ล้านบวก 5% year on year นะครับ แม้ว่ายอดจองแนวราบนะครับจะเติบโต 41% นะครับ ยอดจองแนวราบโต 41% แต่บริษัทเนี่ยสร้างไม่ทันขายนะครับคือยังสร้างไม่ทันโอนอยู่ท่านนั่นเองนะครับทำให้การโอนหลักๆมาจาก backlog ที่ยกมาจากปีก่อนประมาณสัก 5,000 ล้าน นะครับประเมินยอดจองแนวราบ 2,700 ส่วนคอนโดเนี่ย 1,000 ล้านมาจาก โดยคอนโดสุขุมวิท 39 ชะลอนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อนะครับจะ มีการโอนเยอะๆจากคนไทยไปแล้ว Q4 นะครับ Q นี้ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคงต้องรอการโอนจากชาวต่างชาตินะครับซึ่งยังไม่สะดวกเข้ามาโอนคาดว่าจะเข้ามาโอนมากขึ้นในปลาย quarter 2นะครับทั้งนี้มีความเสี่ยงจากการยกเลิกแต่บริษัทเนี่ยวางดาว 25% คาดว่าการยกเลิกจะมาจากประเด็นเดินทางไม่ได้แต่การขายล่าสุดจะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าไตรมาสล่าสุดเนี่ย มียอดขายประมาณ200ล้านแล้วนะครับต่อไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงมียกเลิกเนี่ยเขาก็สามารถขายกลับมาขายได้อีกนะครับแล้วก็ยังมีโครงการคอนโดใหม่โอนใน quarter 2ถึง3นะครับก็มาช่วยชดเชยตรงนี้ได้นะครับ margin quarter นี้ก็จะดีขึ้นเพราะสัดส่วนการโอน แนวราบเนี่ยลดลงนะครับ ขณะที่บริษัทร่วมที่ออสเตรเลียนี่มีการโอนล็อตใหญ่พิเศษนะครับเป็นโครงการทาวน์เฮาส์ทำให้บริษัทร่วมเพิ่มขึ้นมาเป็น200ล้านทำให้กำไร quarter 1เนี่ยจบที่902ล้านเรายังมองกำไรนะครับ quarter 1เป็นชุดกำไรที่ต่ำสุดหลังจากนี้จะมีการขยับเพิ่มขึ้นตามโมเมนตัมการโอนที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับมองยอดโอนที่เติบโตมากเนี่ยจะช่วยดันกำไรปีนี้เติบโตโดดเด่น มากที่สุดในกลุ่มเหมือนกันนะครับแล้วก็มียิว 6% PE 7 เท่านะครับแนะนำซื้อนะครับสำหรับตัวศุภาลัยราคาพื้นฐาน มองไว้ที่24 บาทนะครับ สำหรับหุ้นที่เข้าใหม่วันนี้นะครับเป็นตัว Asset Wise นะครับ ก็ประกอบธุรกิจ พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยว IPO 206 ล้านหุ้นที่ราคา 9.82 บาท เข้าซื้อขายในเซ็ตนะครับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง IPO ใช้ในการพัฒนาโครงการ 700 ล้านคืนเงินกู้สถาบันการเงิน 964 ล้านเงินทุนหมุนเวียน 239 ล้านนะครับผลประกอบการ ในช่วงปี 63 นะครับกำไรเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 874 ล้านจาก 324 ล้านความเสี่ยงการดำเนินงานก็ธุรกิจอาจจะมีการแข่งขันรุนแรงมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อปัญหาหาที่ดินราคาเหมาะสมได้มาจิ้นดีไม่ได้นะครับปัญหาการก่อสร้างล่าช้าความสามารถในการบริหารคงคลัง Market Consensus ราคาพื้นฐานที่ 11 ถึง 12 บาทนะครับราคาจองนะครับ อยู่ที่ 9 บาท 82 ตังค์ครับ
ค่ะต่อที่ auto sector นะคะวันนี้ค่ะทางสอท.ก็มีการเปิดเผยยอดผลิตรถยนต์เดือนมีนานะคะอยู่ที่ 162,515 คันนะคะก็เติบโต 10.7% year on year แล้วก็ 4.7% month on month นะคะโดยเพิ่มขึ้นในส่วนของยอดผลิตรถยนต์นะคะยอดผลิตเพื่อส่งออกของรถกระบะนะคะแล้วก็ยอดผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศของรถยนต์นั่งรถ PPV แล้วก็รถบรรทุกนะคะรวมในส่วนของภาพรวมของ 3 เดือนนะคะยอดผลิตรถยนต์ก็อยู่ที่ 465,833 คันนะคะก็บวกขึ้นมา 2.7% year on year ค่ะเป็นสัดส่วนผลิตเพื่อส่งออกนะคะอยู่ที่ 58% แล้วก็จำหน่ายในประเทศ 42% ค่ะ ผลบวกจากการเร่งส่งมอบรถยนต์นะคะหลังปีนี้สามารถจัดงานมอเตอร์โชว์ได้ตามปกตินะคะก็ทำให้ยอดขายรถยนต์ในภายในประเทศเดือนมีนานะคะมีการเพิ่มขึ้น 25.5% year on year นะคะแล้วก็ 26% month on month นะคะแต่หากเทียบผลรวมนะคะทั้ง 3 เดือนนะคะมกราถึงมีนาก็จะพบว่ามีการปรับตัวลงนะคะในส่วนของยอดขายในประเทศที่ 3% year on year ค่ะก็ท่ามกลางโควิด -19 นะคะที่กดดันบรรยากาศจับจ่ายใช้สอยในประเทศค่ะ ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศยังคงน่ากังวลนะคะและอาจกระทบการจับจ่ายใช้สอยได้นะคะแต่คาดจะถูกชดเชยได้ด้วยในส่วนของยอดผลิตเพื่อการส่งออกนะที่จะเห็นว่ามีการฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกนะคะก็ส่งผลทำให้ในส่วนของปี 64 เองยอดผลิตรถยนต์รวมที่สอท.ตั้งเป้าไว้ที่ 1.5 ล้านคันเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้นะคะทางฝ่ายก็แนะนำลงทุนมากกว่าปกติในส่วนของตัวกลุ่มออโต้ค่ะ
ค่ะในส่วนของ ภาพรวมการลงทุนในตลาดทองคำนะคะเรามองว่าราคาทองคำวันนี้เนี่ยน่าจะอิงทางอ่อนตัวลงนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มองว่าจะลงไปลึกมากนะคะแนวรับประมาณ 1,765 ตรงนี้เนี่ยอาจจะลงไปทดสอบได้ก่อนนะคะหรือว่าถ้าหลุดลงไปเนี่ย 1,760 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวรับที่ไม่น่าจะ หลุดลงไปต่ำกว่านั้นนะคะก่อนที่จะมีการประชุม FOMC ตรงนี้นะคะซึ่งจะรู้ผลก็น่าจะเช้าวันพรุ่งนี้ของเรานะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของแถลงการณ์ของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะนายโจไบเดนต่อสภาคองเกรสนะคะ สำหรับแรงกดดันที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการ ย่อตัวลงมาแล้วก็ถ้าดูภาพทางเทคนิคเนี่ย ในกราฟราย60นาที มีการปรับตัวลงหลุดเส้น200วันนะคะเส้นค่าเฉลี่ย200นะคะ ตรงนี้ทำให้ระยะสั้นอาจจะดู มี แนวโน้มที่เป็นลบนะคะสำหรับภาพระหว่างวันแล้วก็ในส่วนของตัว US Bond Yield อายุ10ปีนะคะที่มีการดีดตัวกลับขึ้นมา เหนือระดับประมาณ 1.6% นะคะตรงนี้ได้กลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะค่าเงิน ดอลลาร์เนี่ยมีการชะลอการอ่อนค่าลงต่อนะคะก็มีดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะแต่ว่ายังติดแถวระดับประมาณ 91 จุดนะคะสำหรับในส่วนของดอลลาร์ index ตรงนี้เนี่ย ทำให้นักลงทุนคงจะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งในส่วนของ ผลการประชุมเฟดเองแล้วก็ในเรื่องของประมาณการเศรษฐกิจนะคะที่จะออกมาถึงแม้ว่าจะคาดการณ์กันว่าไม่น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัว นโยบายนะคะก็ยังน่าจะคงดอกเบี้ยแล้วก็ในเรื่องของวงเงินการซื้อพันธบัตรก็ตามนะคะ ส่วนแถลงการณ์ของ ตัวประธานาธิบดีโจไบเดนเองเนี่ยตรงนี้ คิดว่า นักลงทุนน่าจะจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะในเรื่องของแผนการปรับขึ้นภาษีที่มีการส่งสัญญาณ กันมาก่อนหน้านี้นะคะเพื่อจะไป support ในเรื่องของตัวโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับทั้งในส่วนของตลาดทุนตลาดเงินแล้วก็ในส่วนของตัวราคา commodity ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคืนนี้ จึงมองว่าราคาทองคำเองเนี่ย น่าจะยังแกว่งตัวนะคะจะ sideway ถึง sideway down สำหรับการเคลื่อนไหวระหว่างวันนะคะแต่ว่าลงไม่ลึกอย่างที่บอกไป ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะเราจึงมองว่า ถ้าเป็นการ trading ระหว่างวันเนี่ยอาจจะ หาจังหวะเข้าเก็งกำไรในฝั่ง short ได้นะคะตามแนวโน้มการย่อตัวกลับลงไปนะคะแถวระดับประมาณ 1,765 นะคะ 1,760 แล้วก็เรามองแนวต้านแถวระดับประมาณ 1,777 นะคะสำหรับในส่วนของตัวราคาทองคำ spot ส่วน GOM 21 เนี่ยเป็นพรีเมียมในราคา spot อยู่ประมาณ 3 เหรียญนะคะจึงแนะนำสำหรับกลยุทธ์วันนี้ก็ให้ Trading Short GOM 21 นะคะในกรอบ 1,765 ถึง 1,780 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของ ภาพการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำค่ะ